บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เกรทวรินทรบู๊สร้างเรื่องพามือปราบมหาอุตม์เปิดตัวตอนแรกโกยเรตติ้งปังๆ เปิดตัวอย่างเดือดเรตติ้งพุ่งหลังปิดกล้องไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในที่สุดแฟนละครช่อง สาม ก็ได้ชมผลงานละครเรื่องมือปราบมหาอุตม์ตอนแรกกันแล้วเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันของเหล่านักแสดงมากฝีมือ เกรทวรินทรประกบคู่น้ำตาลพิจักขณา ร่วมด้วยเต้ยพงศกร และแพรพิชาภา ซึ่งเปิดตัวตอนแรกก็ได้พระเอกสุดเกรียนอย่างบอยปกรณ์มาบู๊ดุเดือดประชันฝีไม้ลายมือสู้กับพระเอกของเรื่องจนโกยเรตติ้งในกลุ่มผู้ชมกรุงเทพทำไปได้มากถึง สี่จุดเจ็ดหก กลุ่ม สิบห้า บี ยู บวก และยังทำเรตติ้งไว้สูงถึง สามจุดเจ็ดแปด ตรึงยอดผู้ชมออนไลน์ไว้สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แสนวิว เท่สุดๆ แบบไม่มีใครยอมใครเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Dangerous times don't fly too high.